ตาย โอ้โห สี่พันเลยนะ ถือว่าใช้ได้เลยนะ damage เอาดิ ล่วงไป โดน ยิงไป โดน โอ้โห โดนเฉย เอา ถ้าไม่ตายก็ไม่ถือว่าว้าวมาก แต่ก็ถือว่าดีอยู่ เอาล่วงไปหนึ่งครับ ยิงไป ล่วงไปอีกหนึ่ง โอ้โห จังหวะสวยมากเลยครับ แต่ว่า กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม brawl stars นั่นเองนะครับ คลิปวิดีโอในวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาเล่น บี ที skin สกุลไบนั่นเองนะครับ เป็น skin ไซเบอร์บรอนะ แน่นอนว่าทางด้านรูปลักษณ์เนี่ยก็คือจะเป็น บี ที สวมอ่าคล้ายๆชุดกันหนาวสีม่วงๆนั่นเองนะครับ มีผ้าคลุมติดสวยๆด้านหลังมีปีกนั่นเองนะครับ สวยๆเลยนั่นเองนะครับ ราคาเนี่ยก็พอจับจ่ายได้นั่นเองนะครับผมแน่นอนว่าสวยเลยนะครับ ชูสองนิ้วด้วย น่ารักดีนั่นเองนะ ใครที่เมน บี ที ก็ไปจัดกันได้นั่นเองนะครับ โอเค วันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวสบายๆนั่นเองนะครับ เพราะตอนนี้เนี่ยผมเจ็บคอนั่นเองนะครับ นอน เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ นอนเขาเรียกว่าตกหมอนนั่นเองนะทำให้การเคลื่อนไหวของคอเนี่ยมันค่อนข้างเจ็บนั่นเองนะ อ่า โอเค ลุยกันเลยดีกว่า ตอนนี้เราอยู่ในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ผมจะพยายามไม่พูดคำหยาบแล้วกันนะครับคุณผู้ชมในคลิปนี้นะ แน่นอน อ่ะ โอเค ทางด้านการเดินนี่ก็ถือว่าถือว่าเข้ามือเลยนะสำหรับผมนะ สำหรับตัวนี้แม่ คุณผู้ชมจะสังเกตการเดินของ บี ที นั่นเองนะครับ คุณผู้ชมเห็นปีกไหม มันขยับมันขยับไปตามการเดินของ บี ที นะ ค่อนข้างที่โอเคเลยนะ ปั๊บ การโจมตีก็เปลี่ยนเหมือนกันนั่นเองนะ ถือว่าเป็น skin ที่ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ ในระดับที่ดีเลย ในความคิดของผมเนี่ยมันถือว่าเป็น skin ที่ดีมากนะ ไม่ได้แย่เลย แต่ว่าเราจะทำยังไงถึงจะเข้าหาฝ่ายศัตรูได้นะครับ ด้วยความที่ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเป็นไอเหมียวเนี่ย ค่อนข้างที่จะยุ่งยากนิดนึงนั่นเองนะ เพราะว่าคิดเนี่ย สามารถเข้าหาเราได้ง่ายๆนะครับ แถมการโจมตีก็น่ากลัวด้วย ผมไม่ค่อยอยากจะบวกเท่าไหร่ ก็พยายามอยู่ในระยะแล้วกัน ตอนนี้เหลือสามทีมแล้วนะ เรายังไม่ได้เห็นถ้าไม่ตายเลยนะ อุปอุปกรณ์เสริมไม่เปลี่ยนนะครับ ยังสีเดิมนะ ยิงไปไม่โดน โอ้โห อ้าว โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้เราอยู่กันที่ศึก ชิงบอล มาครับ ตาย โอ้โห สี่พันเลยนะ ถือว่าใช้ได้เลยนะ damage เอาดิล่วงไป มามามา slow ไว้ โอเคครับผมได้ถ้าไม่ตายแล้วนะ จะลองใช้ดู เจ็บ ยิงไป โดน ยิงไป โดน โอ้โห โดนเฉย เอา ถ้าไม่ตายก็ ไม่ถือว่าว้าวมาก แต่ก็ถือว่าดีอยู่ เอาล่วงไปหนึ่งครับ ยิงไปล่วงไปอีกหนึ่งโอ้โหจังหวะสวยมากเลยครับแต่ว่าเพื่อนเรายิงไม่เข้านะจังหวะนี้เอาดิ เอา นี่ไงต่อไปเอาล่วงสวยเพื่อน อือหือสโลไปเรียบร้อยครับล่วงไปอีกหนึ่งเอาสิ เอาสิ ต่อเลยเพื่อนสวยงามครับเซตาซาก้าเยี่ยมเลยเพื่อน โอ้โห เอาละมาครับยิงไปก่อนดักไปหนึ่งทีโดนด้วยแล้วยิงไปอีกนิดนัดครับ ว่ายังไงวัยรุ่นนี่ไงเอาสิ เอาสิเฮ้ย เฮ้ย โอ้โหผมกดอุปกรณ์เสริมแต่ว่าเลือดเราไม่มีนะจังหวะนี้ต้องรีก่อน โอ้โอ้โดนยิงโอ้ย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 ขอสักนัดเถอะเพื่อน ขอสักนัดเถอะเพื่อน ขอสักนัดเถอะเพื่อนนิดเดียวสโล อ้าวโดนแล้วนี่ไงโอ้ โอเคครับก็ถือว่าสวยเลยนะ ในเกมนี้เนี่ยก็ถือว่าเราทำได้ดีเลยนะครับคุณผู้ชมกำจัดศัตรูได้ถึงหกตัวเลยนะ ถือว่าเป็นอะไรที่ ทำได้ดีนะเพราะว่าเราสามารถคุมได้นั่นเองนะแถมยังไม่ตายด้วยทำให้เกมนี้เนี่ย ถือว่าดีประมาณหนึ่งเลยนั่นเองนะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้ผมก็คงมีประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการเล่น skin ของน้องบีทีนั่นเองนะ ก็ถ้าใครเป็น main บีทีเนี่ยก็สามารถไปจัดได้นะ ราคาก็ไม่ถือว่าสูงมากนั่นเองนะครับ สามารถใช้เหรียญวิบวับในการซื้อได้นั่นเองนะ นี่เป็น skin ไซเบอร์บอลนะสวยๆเลยนั่นเองนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนั่นเองนะครับ คนที่เข้ามาใหม่ก็ ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนั่นเองนะครับผม